สวัสดีค่ะ เช้านี้สดชื่นมากเลยค่ะ ดูนะคะ มองเห็นภูเขา แล้วก็เมฆหมอก เป็นทิวแถวสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ ตื่นเช้ามาก็มาสดชื่นกับไม้ดอกไม้ประดับอีกเช่นเคยค่ะ แม่นิสาชอบมากเลยบรรยากาศแบบนี้ อากาศเย็นเย็นค่ะ อากาศเย็นน่าจะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะเพื่อนๆ แต่ตอนนี้ก็คือเป็นอากาศฝนค่ะ อากาศฝน พยากรณ์อากาศบอกว่า ฝนตก ลมแรงที่นครราชสีมาค่ะเพื่อนๆ ส่วนชัยภูมิเป็นเขตติดแดนนครราชสีมาก็จะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะเพื่อนๆ แม่นิสาก็อยากให้ฝนตกชัยภูมิอยู่ แต่ว่าชาวบ้านกำลังตากข้าวค่ะเพื่อนๆ ถ้าฝนตกมาก็จะทำให้เป็นอุปสรรคในการตากข้าวนะคะ เพื่อนๆดูว่าลมแรงขนาดไหน <laughs> น้องย่าหยาของเราล้มเลยค่ะ นี่นะคะ เพราะว่าลมแรงพัดแม้แต่กระทั่งกระถางของเราล้มนะคะ ดูค่ะ <laughs> เอาขึ้นแล้ว เอาขึ้นแล้ว โอ้โห ลมแรงดีจังเลย อันนี้แม่ย่าหยาของเราแม่นิสาปลูกไว้กับกุหลาบนะคะ อันนี้กุหลาบเฉาไปแล้ว พอเฉาไปแล้วเราจะทำยังไงต่อ ก็คือตัดเอากิ่งนี้นะคะ ไปปักชำเราก็จะได้กุหลาบต้นใหม่ขึ้นมานั่นเองค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ส่วนกระถางนี้นะคะ ย่าหยาแซงขึ้นไปบนกรง ส่วนกุหลาบของเราก็อยู่ด้านล่าง แล้วก็มีดอกแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะได้บานให้เราได้ชมเช่นกัน ว้าว อันนี้บานอีกแล้วค่ะ อันนี้ก็คือกุหลาบแตนแตนสีอะไรเอ่ย <laughs> อันนี้เหมือนสีเหลืองใช่ไหมคะ แต่ว่าต้นนี้นะเขาแปลกๆ มีทั้งเหลืองทั้งชมพู เราต้องมาลุ้นกันนะคะว่าดอกเดียวของเขาเนี่ย บานออกมาแล้วจะเป็นสีอะไรนะคะ ต้องมาลุ้นมาลุ้นค่ะ <laughs> นี่แหละค่ะ ก็พามาชมความสดชื่นในตอนเช้านะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณที่รับฟังรับชมค่ะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจแม่นิสานะคะ เราไม่มีอะไรจะตอบแทนนอกจากนำบรรยากาศตอนเช้าๆเย็นๆมาฝากเพื่อนๆคนเมืองค่ะ มองไปไกลๆนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นทุ่งรวงทองนั่นเองค่ะ ข้าวถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้วสวยงามมากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมค่ะ